DZee Gamer ภูมิใจเสนอ สปอยเกมโคตรมัน Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกรียนถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวก็ได้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว หลังจากเจ้าซีได้เกรียนในโลกแห่งโจรสลัดทั้งการตีบอสรอสุดโหดจนชนะ การลงดันผลแมกมาตื่นจน skill ครบ หรือกระทั่งกลับมาเป็นผลพระ และ up level ของตัวเองรวมถึง mastery
เพื่อพี่แกสามารถทำหมัดซุปได้เลยงี้
และในคลิปนี้พี่แกก็ต้องผจญภัยกันต่อไป
พร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
ตอนนี้เจ้าซีก็ได้โผล่มาที่เกาะร้อนเกาะเย็นเหมือนเดิม เพราะว่าพี่แกต้องฟาร์มเลเวลให้เยอะกว่านี้ เพื่อที่จะไปยังโลกสามให้ได้ เจ้าซีก็ได้รับ quest และมุ่งหน้าไปเอาส้นตีนไก่หน้าพวกลูกกระจอกจนเรา level up มาหลายเลเวล ฟาร์มกันแล้วฟาร์มกันเล่า ทีมงานของเราก็ได้บอกครับ ว่าเราต้องฟาร์ม mastery ของหมัดให้เกิน สามร้อย ทั้งหมดสกอนเพื่อที่เราจะสามารถทำหมัดซุปได้ทำให้เจ้าซีรีบตีพวกมันอย่างเร็ว เพื่อฟาร์มเลเวลและ mastery ของหมัดล่ะครับ ฟาร์มกันไปฟาร์มกันมา เจ้าซีก็ได้เวียนมาดูครับว่าเจ้าสโมเกอร์มันโผล่มาแล้วหรือยัง และปรากฏว่ามันยังไม่ออกมาเลยล่ะครับ
แต่ใส่ไม่ออกมานี่
ด้วยความเซียนที่จะตีบอส พี่แกก็ได้เดินทางมาที่ Green Zone และได้มาหาเจ้าฟูจิโกะ
ที่เป็นบอสของที่นี่ กูตั้งชื่อเองเลยนะมึง
และมันก็เข้าทางเลย เพราะว่ามันจะเอมาแล้วล่ะ เจ้าซีก็ได้รีบไปรับ quest และได้แปลงร่างเป็นไททันเพื่อที่จะไปตบมันเลย ด้วยความบ้าระห่ำของเจ้าซี พี่แกก็ตบมันจนตายห่าไปเลยล่ะครับ
ตายโฮงไปแล้วมึง
จากนั้นเจ้าซีก็ dash ด้วยความเร็ว มารับ quest ของเจ้าบอสทานตะวัน และหวังว่าจะได้อัดมันอีกตัวด้วย แต่เมื่อมาถึงเจ้าบอสตัวนี้มันก็ยังไม่โผล่มาเลยล่ะครับ
เอ้า มึงให้หัวไปไหนนี่
ทำให้เจ้าซีได้มาที่คาเฟ่เพื่อที่จะสุ่มผลปีศาจเลย และผลที่พี่แกได้ก็คือ
ผลยางล่ะครับพี่น้องครับ คุณนึกว่าจะได้ผลกิโลอีกแล้วนะเนี่ย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้มารับ quest ของเจ้าบอสเจเรมี่และได้มุ่งหน้าไปบนภูเขา และเราก็จะเอกับมันพอดี เจ้าซีและทีมงานก็ได้พุ่งไปสู้กับมัน และเราก็ตบมันจนตายห่าไปได้ และพี่แกก็ได้รีบ dash ด้วยความเร็วสูงสูง และเห็นว่าเจ้าบอสทานตะวันมันเกิดแล้วล่ะ เจ้าซีเลยรีบไปรับ quest อีกรอบ และได้มุ่งหน้ามาตบกับบาลมันเลย ตบกันไปแล้วก็ตบกันมา เจ้าซีก็สามารถฆ่ามันได้อีกตัว แต่พี่แกก็ยังไม่จบแค่นี้เขาก็ได้ dash ข้ามน้ำข้ามทะเลมายังเกาะปราสาทน้ำแข็ง และได้มุ่งหน้าไปหาเจ้าบอสหน้าส้นตีนของที่นี่ และด้วยความเท่ที่เรามี
บวกกับแว่นตาสุดเจ๋ง
เจ้าซีก็คิดว่าจะสู้กับมันได้ด้วยตัวคนเดียวแน่นอนว่าแล้วพี่แกก็พุ่งไปสู้กับมัน แต่เพื่อนเราก็มาช่วยสู้อีกแรง จนเราสามารถฆ่าบอสตัวนี้ได้อย่างง่ายดายเลยล่ะครับอ้าวสุดยอดไปเลย จากนั้นเจ้าซีก็ได้ dash มายังเกาะกะโหลกกระโปกบิน เพื่อที่จะมาหาเจ้าบอสโพไซดอนของที่นี่ แต่พอเราข้ามมาหลังก็ปรากฏว่าตอนนี้มันยังไม่โผล่มาเลย
มึงหายไปไหนวะเนี่ย
เจ้าซีก็เลยฆ่าเวลา ด้วยการตามเก็บกล่องสมบัติแถวๆนั้น
มึงอยู่ไหนล่ะครับเนี่ย
จากนั้นเจ้าซีก็เคลียร์เลย ด้วยการเอาบาซูก้ายิงมั่วไปหมด
มึงออกมานะจ๊ะอีดอกกูจะยิงมึงให้หวานไหมเลยนี่
และพี่แกก็ได้ขึ้นมาบนเกาะและจัดการตบพวกลูกกระจอกของที่นี่เล่นเลย และเมื่อกลับมายังหลังเกาะอีกที ปรากฏว่าเจ้าโพไซดอนมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วละเว้ยเจ้าสีและทีมงานก็กระหน่ำรัวส้นตีนใส่มันจนในที่สุดเจ้าโพไซดอนมันก็ตายหายไปเลยล่ะครับและเพื่อนของเราก็ได้มาหิวเลือดให้กับเรา
เอาดีๆ
แถมเจ้าซีก็ได้ Water Key มาอีกแล้วล่ะจากนั้นพี่แกก็วิ่งตามเก็บกล่องสมบัติและได้กลับมายังเกาะร้อนเกาะเย็นเลยนั่นก็เพราะว่าพี่แกต้องการฟาร์มเวลและฟาร์ม mastery ของหมัดต่อล่ะครับเจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ level up ไปทีละนิด
นิดสองนิดสามนิดสี่นิด
จนพี่แกเลเวลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ และเราก็สามารถรับ quest ของเจ้าสโมเกอร์ได้แล้วล่ะครับเจ้าซีก็ได้มารับ quest ของเจ้าบอสและได้มุ่งหน้าไปหามันเลย
แต่มันก็เหมือนเดิมเลยแต่บอสสโมเกอร์มันหายไปไหนวะเนี่ย
เลยทำให้พี่แกกลับมาฟาร์มต่อที่เดิมแหละครับ
ผิดหวังกันไปเลยเกอ
เจ้าซีก็ได้ฟาร์มต่อเรื่อยๆในที่เดิมจน level up ไปหลายรอบพี่แกก็รับ quest แล้วรีบมาดูเจ้าบอสอีกที
แต่มันก็ยังไม่โผล่มาอีกแล้วล่ะครับท่านต่อไหนมึงที่ออกมานี้
ด้วยความโมโหเจ้าซีก็วิ่งไปตบพวก creep แถวๆนั้น
แถมใช้บาซูก้าสุดโหดโคตรเย็ดฟาดยิงกระหน่ำใส่พวกมันจนเละด้วย <laughs> เพื่อความสะใจโดยเฉพาะ
จากนั้นเจ้าซีมันก็ขี้เกียจรอเจ้าสโมเกอร์เลยแดบข้ามทะเลมายัง Green Zone และที่นี่เจ้าบอสฟูจิโกะ
มันก็เกิดมาอีกแล้วล่ะครับ
เจ้าซีเลยประเคนส้นตีนใส่หน้าของมันจนเจ้าตัวนี้ตายหาไปอีกรอบเลย
ไม่ได้พูดไม่ได้เกิดกันเลยนี่
จากนั้นเจ้า DZee ก็ซิ่งกลับมาที่เกาะแรกเพื่อที่จะมาดูของในกล่องว่ามีผลอะไรน่าสนใจบ้างและพี่แกก็ต้องการฟาร์มผลไฟต่อทีมงานก็เลยมาแลกผลไฟให้
ว่าแล้วเจ้าสีหำน้อย
ก็ได้แดกผลไฟเข้าไปทำให้พี่แกมีพลังไฟกลับมาแล้วล่ะครับวันแล้วพี่แกก็ทำการ restat ก่อนเลยเพื่อเพิ่มความเร็วแรงทะลุนรกของผลปีศาจ
อะไรงี้
และเจ้า DZee ก็ได้ลองบินดู
แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้วะเฮ้ยเดี๋ยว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 นาไทยดินกันเลยนี่
จากนั้นเจ้าซีก็ได้ซิ่งด้วยผลไฟมาที่เกาะซอมบี้เพื่อที่จะสุ่มบนกับเจ้าเดดคิง
แต่พี่แกก็ได้ตังค์มาอย่างเดียวเลย
จากนั้นเจ้า DZee ก็ได้กลับมาที่เกาะร้อนเกาะเย็นต่อและได้รับ quest ของเจ้าบอสสโมเกอร์และพี่แกก็ได้มุ่งหน้าไปหามันและรอบนี้มันก็เกิดแล้วล่ะครับเจ้าซีก็เลยยิงพลังไฟใส่มันป้องปังป้องปังและเราก็สามารถฆ่ามันได้
ตายไปเลยนี่มึง
จากนั้นเจ้าซีก็ได้เข้ามาในแลบและจัดการกดปุ่มสีเพื่อเปิดประตูลับและพี่แกก็ได้ปีนขึ้นบันไดตอกแตกตอกแตกขึ้นไปเลยและทีมงานเกรียนก็ทำการลงดันไฟทันทีเจ้าซีและทีมงานก็จัดการสู้กับพวกดันไฟในเกาะแรก
และมันก็เหมือนเดิมเลยล่ะครับ
เจ้าซีก็วิ่งขึ้นที่สูง
และโจมตีพวกมันจากระยะไกลเพราะกลัวว่าเราจะตายหาอีก
และเราก็ได้ผ่านมาถึงเกาะที่สอง
เจ้าซีก็ได้ใช้แต่ skill แรกที่ตื่น
จัดการพวกมันอย่างเมามันและเราก็สามารถผ่านเกาะนี้มาได้ทีมงานเกณฑ์ก็กระหน่ำใส่พวกมันไม่หยุดแต่แล้วในขณะที่เจ้าซีกำลัง up stat พวกหน้าส้นตีนมันก็มาอัดเราจนเจ้าซีนี่เกือบตายห่ากันเลยทีเดียว
ช่วยกูด้วย
ทำให้ทีมงานของเราต้องมาเพิ่มพลังให้กับเราเลยล่ะครับ
เกือบไปเลยล่ะกู
เจ้าซีก็ได้บินเหมือนก้อนขี้น้อยๆมายังเกาะที่สี่และปล่อยให้ทีมงานไททันของเราอัดพวกมันไปจนเราสามารถเอาชนะเกาะนี้และข้ามมายังเกาะสุดท้ายเลยเราก็ได้เจอกับเจ้าบอสหน้าส้นตีนเจ้าซีก็ได้แต่ยิงพลังจากระยะไกลเพราะว่าเจ้าบอสตัวนี้มันตีแรงใช้ได้เลยล่ะครับเจ้าไททันทีมงานของเราก็ตบอย่างเมามันจนในที่สุดทีมงานเกณฑ์ก็เอาชนะมันและผ่านด่านนี้มาได้ทำให้เจ้า DZee เข้ามาอย่างห้องลับและได้ไปซื้อ skill ด้วยเงินม่วง สองพัน
และเราก็ได้ skill บินใหม่มาแล้วล่ะ
ซึ่งมันก็จะบินเร็วขึ้น
และมีตดออกมาจากตูดด้วย เหมือนตอนเลย
จากนั้นเจ้าซีก็ได้เตรียมการเพื่อที่จะลงดันในครั้งต่อไปแต่ตอนนี้เงินม่วงของเราก็หมดแล้วเว้ยทำให้พี่แกต้องรีบเติม Robux และซื้อเงินม่วงเดี๋ยว
นั้นเลยโอ้หมดตังค์แล้วกู
ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้ปีนบันไดขึ้นไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กและได้ลงดันไฟอีกครั้งเลยล่ะครับในรอบนี้เจ้าซีก็ยังเหมือนเดิมโดยให้ทีมงานไททันของเราบุกไปสู้กับมัน
และเราก็ได้ยืนให้กำลังใจอะไรงี้
สู้ๆนะไข่ดักผ่านมาเกาะแล้วเกาะเล่าทีมงานของเราก็ยังแข็งแกร่งและเจ้าซีก็ได้มาเจอกับบอสหน้าส้นตีนอีกครั้งหนึ่งเราก็ได้รวมพลังส้นตีนอาศัยมันและเราก็เอาชนะมันมาได้เหมือนเดิมทำให้เจ้าซีได้ซื้อ skill ต่อไปด้วยเงิน สามพัน
จนพี่แกได้พลังใหม่สุดเจ๋งมาแล้วล่ะครับอ้าวก็เจ๋ง
ว่าแล้วพี่แกก็ได้ลองวิชาใหม่เลยเจ้าซีก็ได้มาสู้กับเจ้าสโมเกอร์และได้ใช้พลังไฟตื่นจัดการมันจนตายห่าไปได้แต่พี่แกก็ยังไม่หนำใจเจ้าซีก็ได้บินมายัง Green Zone อีกครั้งและได้เจอกับเจ้าฟูจิโกะเหมือนเดิมพี่แกก็ได้ไปรับ quest และได้มุ่งหน้าไปสู้กับมันเลยเจ้าซีก็ได้ใช้พลังไฟใส่มันไม่ยั้งป้องปังปองปังปังปองปังปังแต่เราก็โดนมันอัดจนเกือบตายห่าแถมมันก็รีเลือดซะด้วยด้วยความกล้าเกียนเจ้าซีก็ได้หนี
มันเลย <laughs> นี่ก็เลยกู
และตอนนั้นทีมงานของเราก็ได้บอกว่าโรงงานนั้นก็เปิดพอดีทำให้เจ้าซีรีบซิ่งไปยังโรงงานและได้ตบเจ้าดุนยักษ์กลางโรงงานนั้นตบกันไปตบกันมาพี่แกก็ได้ใช้หมัดฉลามตีโรงงานนั้นจนแตกและเราก็ได้ปืนไรเฟิลมาอีกแล้วล่ะครับ
ได้มาอีกหนึ่งแล้วล่ะ
จากนั้นพี่แกก็ได้มาหาเจ้าบอสทานตะวันและได้สู้กับมันต่อเลย
คือจริงๆเลยนี่พี่แกนี่
เจ้าซีก็ได้ตบมันไม่ยั้งและได้ใช้หมัดฉลามต่อยมันจนตายหาไปเลยจากนั้นพี่แกก็ได้ชวนทีมงานกลับไปที่ Green Zone อีกครั้งเพื่อจัดการเจ้าฟูจิโกะ
ที่เราฆ่ามันไม่สำเร็จเมื่อตะกี้
ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้ใช้หมัดฉลามเกณฑ์ไปสู้กับมันและเราก็สามารถจัดการมันได้
แต่พี่แกนี่เลือดแดงกันเลยทีเดียว
และมันก็ทำให้เพื่อนของเราต้องมาเพิ่มพลังให้กับเราเลยล่ะครับจากนั้นทีมงานเกณฑ์ก็ได้มุ่งหน้ากลับมายังที่เกาะร้อนเกาะเย็นและได้เข้าไปยังด่านไฟอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้เจ้าซีก็ได้ใช้พลังตื่นที่ได้มาอาศัยพวกมันไม่หยุด
เพราะเรานั้นเห่อกับพลังใหม่อะไรงี้
อัดกันไปอัดกันมาสู้กันแล้วสู้กันเล่าจนเจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันตายหาไปอีกรอบและในรอบนี้เจ้าซีก็ได้ซื้อ skill ใหม่มาด้วยเงินม่วง สี่พัน จนพี่แกได้พลังใหม่สุดเจ๋งมาเลย
อ้าวโคตรเจ๋งเลยมึง
ซึ่งตอนนี้เราก็เหลือเพียงแค่ skill บอสเกนกิที่เป็นพลังสุดท้ายของดันไฟล่ะครับ
แต่เราก็ค่อยลงในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะ
เพราะว่าพี่แกอยากฟาร์ม mastery หมัดฉลามให้ถึงสามร้อยซะก่อนล่ะครับทำให้เจ้าสีและทีมได้เดินทางมายังเกาะกะโหลก
และเราก็ได้ติดบันไดอีกแล้วล่ะใส่มันเป็นพันหนีนี่
พวกพี่แกก็ได้เดินทางมายังหลังเกาะและพุ่งไปสู้กับเจ้าโพไซดอนทันทีเจ้าซีก็ได้ใช้พลังไฟใส่มันแต่เจ้าบอสนี่มันก็โหดเกินจนเจ้า DZee นี่ตายห่าไปเลย
<laughs> ตายโหงเลยกู
และเมื่อเกิดใหม่พี่แกก็รีบบินซิ่งไปยังไวและได้ตบกับบาลของเจ้าบอสนี้ต่อเลยตบกันไปแล้วก็ตบกันมาเราก็ได้ใช้หมัดฉลามจัดการมันได้สำเร็จจนตอนนี้ mastery หมัดฉลามของเราก็มาถึง สอง ร้อยเก้าสิบห้า และก็เหลือแค่ ห้า เท่านั้น เราก็จะมี mastery ถึง สามร้อย แล้วล่ะครับทำให้เจ้าซีได้บินต่อมาที่เกาะปราสาทน้ำแข็งเพื่อที่จะมาตบเกณฑ์บอสของที่นี่ว่าแล้วพี่แกก็กระหน่ำใส่มันจนเจ้าบอสหน้าส้นตีนนั้นตายหาไป
แต่เราก็เกือบตายกันเลยทีเดียวเชียว
จากนั้นเจ้าซีก็คิดว่าถ้าเราใช้ผลไฟต่อแบบนี้เราคงฟาร์ม mastery ยากแน่ๆทำให้เจ้าซีได้บินกลับมายังเกาะแรกเพื่อที่จะมาเปลี่ยนเป็นผลพระที่เราได้ซื้อเอาไว้แบบถาวรล่ะครับและเมื่อเปลี่ยนมาเป็นผลพระสำเร็จเจ้าซีและทีมงานก็ได้มุ่งหน้ามาหาเจ้าฟามิงโกจากนั้นเราก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นไททันและทุบกระหน่ำ Summer Sale ใส่มันเลย
และเจ้าหน้าเอ๋อตัวนั้นมันก็ตายห่าไป
แต่ mastery ของพี่แกก็ยังไม่ถึงสามร้อยอยู่ดี
มันยังขาดอยู่แค่หนึ่งเวลเท่านั้น
พี่แกก็เลยจัดการตี creep กากแถวๆนั้นจนสามารถฟาร์ม mastery หมัดฉลามถึงสามร้อยได้สำเร็จแล้วล่ะครับ
ดีใจจังเลยโก
จากนั้นพี่แกก็อยากที่จะฟาร์มมันอื่นๆต่อทีมงานเกณฑ์เลยพาพี่แกกลับมายังเกาะร้อนเกาะเย็นและได้ซื้อ Dark Step
หรือท่าเตะด้วยส้นตีนมาเลยล่ะครับ
จากนั้นเจ้าซีก็รีบเดินทางไปยังเกาะซอมบี้เพื่อจัดการ reset ด้วย bone เลย
พอพี่แกขี้เกียจเปลือง Robux แล้วล่ะ
จากนั้นเราก็ได้กลับมายังเกาะร้อนเกาะเย็นเพื่อฟาร์มต่อและตอนนี้เราก็ได้อาคีเกาะแบบใหม่แล้วล่ะและมันก็เหลือแค่แขนกับหัวเท่านั้น
เราก็จะครบชุดแล้วล่ะครับ
จากนั้นเพื่อนของเราก็ได้เอาผลน้ำแข็งมาให้กับพี่แกเพราะว่ามันสามารถใช้ bug ทำผลพระและผลน้ำแข็งพร้อมกันได้ทำให้เจ้าซีสามารถฟาร์มได้แบบสบายๆเลยเจ้าซีก็ได้ใช้ Dark Step เตะพวกมันต่อไปเรื่อยๆจนพี่แกนี่ตีติดไฟแล้วล่ะ
โอ้ยกูร้อนจังเลย
แต่พอฟาร์มฟาร์มไปพี่แกก็ได้ซิ่งไอสเก็ตมายัง Green Zone และได้อัดเจ้าฟูจิจนตายห่าไปอีกรอบ
มึงตายไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย
โอ้ชนโอ้ชนชนชนโอ้ชน เหี้ย แล้วพี่แกก็ได้ตามตบบอสเพื่อที่จะเพิ่ม mastery ต่อไปจนเจ้าบอสทานตะวันนี่ตายหาไปอีกตัวยาวมาถึงเจ้าบอสเจเรมี่
มันก็เดินส้นตีนไก่หน้าจนตายห่าเหมือนกันเลยล่ะครับ
จากนั้นพี่แกก็ได้มาสุ่มผลอีกครั้งและรอบนี้ผลที่เราได้มาก็คือ
ผลเพชรแล้วเว้ยเฮ้ย
ว่าแล้วเจ้าซีก็ได้แดกมันเข้าไปจนทำให้ตอนนี้
พี่แกกลายเป็นไททันกอบเพชรกันเลยทีเดียวเชียวอ้าวโคตรเจ๋ง
ซึ่งการทำ bug นี้มันก็ทำให้เจ้า DZee มีพลังเยอะกว่าเดิมมากว่าแล้วพี่แกก็ลองของเลยทีมงานเกณฑ์ก็ได้มาหาเจ้าโพไซดอนและเจ้ายักษ์เพชรก็ได้ใช้ส้นตีนอัดมันจนเจ้าโพไซดอนนั้นตายห่าไปเลยล่ะครับ
อ้าวกูชอบแรงนี้
และเรื่องราวของ Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกมในคลิปนี้ก็ได้จบลงและรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนละครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Blox Fruits The Series ใน อี พี ที่สิบแล้วนะครับเราก็เดินทางมาถึงสิบ อี พี แล้วนะครับ
เร็วมากกันเลยทีเดียว
และถ้าเพื่อนๆยังชอบต่อไปแบบนี้ผมก็มีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะและก็อย่าลืมไปดูซีรีส์อื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ